วันที่ 2นะครับผม อันนี้วันที่ 8นะครับ ก็เปลี่ยนเสาเหลืออีก 3-4 ต้นนะครับ ก็ดึงได้ระดับเรียบร้อยนะครับผม ระดับที่ 4 เมตรนะครับ ก็จะสูงนิดหน่อยนะครับผม ก็สูงเท่าที่พอใจนะครับ ก็หลังเสร็จนะครับ หลังเสร็จงานนะครับผม ก็จะเป็นของทีมงานรีโนเวทนะครับ เข้ามาทำต่อนะครับ ก็จะรีโนเวทด้านบนนะครับ ก็ชั้นล่าง ด้านบน 3 ห้องนะครับ ด้านล่าง 2 ห้องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม รายละเอียดคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทีมงานก็กำลังขุดหลุมนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามชมไปเรื่อยนะครับผม แล้วก็จะอัปเดตหน้างานเรื่อยๆนะครับ ก็พักกันแล้วนะครับผม ก็ดีดขึ้นเป็นเสาเทฐานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็วิวเขานะครับผม ก็พรุ่งนี้นะครับผมก็จะเก็บของนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ใกล้ๆกันนะครับ เขามาติดต่อนะครับ เป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับ ดีดเปลี่ยนบ้านน็อกดาวน์นะครับผม น่าจะเปลี่ยนเป็นจากเสาไม้เป็นเสาปูนนะครับ หน้างานพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็น่าจะไปต่อภูเรือนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับ ก็สูงสวยงามนะครับผม ก็จากคานนะครับ คานบนนะครับ มาหาพื้นนะครับ ก็อยู่ 3 เมตร 50นะครับ สวยงามครับ ก็ยังไงสนใจติดต่องานนะครับผมก็ 0930631167 นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับผม ก็ราคากันเองนะครับ ไม่แพงนะครับ ผมคุยมาสอบถามได้นะครับ ก็คุยมาสอบถามนะครับ ผมก็จะตีราคาคร่าวๆนะครับ สามารถบวกลบได้นะครับ เข้าดูหน้างานอีกทีนะครับ เข้าดูหน้างานฟรีนะครับ ไม่มีเสียตังค์นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ถ่ายตอนทำนะครับ ผมก็จะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อัปเดตงานให้ดูตอนเช้าตอนเย็นนะครับผม ก็บรรยากาศที่เลยนะครับผม ก็มีภูเขาล้อมเลยนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมพรุ่งนี้นะครับผม ตอนเก็บของนะครับ แล้วก็จะไปอีกหลังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผม เบอร์ติดต่อได้ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ